กูไม่รู้ว่ามึงจะทนอีกนานแค่ไหน
บอกตัวเองไม่ต้องเสียใจ
ในเมื่อคนเขาไม่รักมึงแล้ว มึงก็ควรจะปล่อยเขาไป
กับคนที่มันไม่เคยจะห่วงใย
กูรู้ว่ามึงรักเขา
ว่าเราจะเป็นจะตายไม่เคย
ยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา
สน
ตามใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันมีค่าอะไรล่ะ คนเขาไม่เห็นค่าอะไรแม้แต่นิดเดียวเลย
เก็บอาการเอาไว้ข้างใน
ต่อให้มึงทำดีสักแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นคุณค่าของมึง
ไม่ให้ใครรู้ว่าใจ มันร้อนรน เหมือนคนไม่มีวิญญาณ
เขาออนแต่เขาไม่อ่าน เขาอ่านแต่เขาไม่ตอบ
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจาก
มึงก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะ ว่ามึงไม่มีตัวตนสำหรับเขา ถ้าเขารักมึงจริง
ฉันต้องอยู่ให้ไหว
เขาจะไม่หนีออกจากบ้านไปกินนอนอยู่กับคนอื่น
ต้องเดินต่อไป แม้ไม่มีเธอ
ถ้าเขารักมึงจริง เขา
แผล
จะไม่สาปแช่งมึงให้มึงไปรถคว่ำตายโหงตายห่าเร็วๆ
ในใจ จะ ลึก
เขาไล่มึงอยู่ทุกวัน
เพียงใด
เมื่อไหร่มึงจะไปสักที
เจ็บแต่ไม่ถึง
เขาเห็นมึงเป็นของตาย
ตา
เขาคิดว่ามึงไม่มีที่ไป
ย อีกไม่นานก็ชิน
แต่มึงก็ยังหน้าด้านอยู่กับเขา
น้ำในตา หยุดไหล วันใด
มันคงไม่มีวันนั้นแล้วแหละ
บอกตัวเองให้จำ
มึงเชื่อกูดิ ต่อให้มึงทำดีสักแค่ไหน
อย่าไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็งพอ
คนเขาไม่มีเยื่อใยแล้ว เขามีใจไปให้คนอื่นแล้ว มึงก็ควรปล่อยวาง แล้วกลับมารักตัวเองบ้าง